สวัสดีท่านผู้ชมครับในคลิปนี้ผมจะหยิบประเด็นร้อนแรงในขณะนี้มาให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับนั่นก็คือบริษัท JKN ได้ยื่นต่อศาลล้มละลายกลางเพื่อที่จะขอฟื้นฟูกิจการของตนเองนะครับผมก็ได้เข้าไปดูงบการเงินของบริษัทนี้ซึ่งงบการเงินล่าสุดเนี่ยก็มีงบเต็มเงินไตรมาส 2 ปี 2566 นะครับเราก็มีงบแค่นี้แต่เราก็พอที่จะสรุปประเด็นน่าสงสัยได้หลายอย่างเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวมาดูในคลิปนี้ก่อนอื่นต้องขอบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้เป็นการอัดครั้งเดียวไม่มีการตัดต่อหากพูดผิดหรือติดขัดยังไงก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูประเด็นแรกที่น่าสงสัยเกี่ยวกับบริษัทนี้กันเลยครับผม ประเด็นแรกนะก็คือ JKN เนี่ยเขายื่นศาลล้มละลายกลางเนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไรนะครับก็ต้องเท้าความไปก่อนว่าเมื่อประมาณวันที่ 7 พฤศจิกายนเนี่ย JKN ก็ได้ประชุมกันเรียบร้อยนะครับบอกว่าจะยื่นศาลล้มละลายกลางวันที่ 8 ก็ไปยื่นวันที่ 9 ศาลก็รับคำร้องนะครับเมื่อศาลรับคำร้องแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ ศาลรับคำร้อง JKN ก็จะถูกคุ้มครองชั่วคราวจากเจ้าหนี้นะครับเจ้าหนี้ในที่นี้ก็คือ ผู้ถือหุ้นกู้หรือไม่ก็สถาบันการเงินนะครับซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกถ้า ศาลคุ้มครองนี้ก็ไปทวงหนี้ไม่ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็เหตุผลจริงๆของเขาเนี่ยเท่าที่ผมคิดมานะมันเป็นไปได้อยู่ประมาณ2ทางดังนี้นะไม่ข้อใดข้อหนึ่งหรือไม่ก็ต้อง2ข้อเลยนะครับ นั่นก็คือต้องการฟื้นฟูกิจการจริงๆต้องการเข้ากระบวนการอะไรต่างๆเหล่านี้จริงๆโดยในอดีตเมื่อไม่นานมาเนี่ยมันก็มีบริษัทที่เข้าไปในกระบวนการนี้เหมือนกันอย่างเช่นสินมั่นคงเนี่ยที่โดน พิษโควิดแต่นั้นเราเข้าใจนะว่าเขาต้องการที่จะฟื้นฟูกิจการจริงๆเพราะว่าบริษัทเขาแย่ด้วย เหตุการณ์ไม่ปกตินั่นคือมีโควิดอะไรเงี้ยเราเข้าใจตรงนั้นนะครับว่าต้องการฟื้นฟูจริงๆ แต่ในส่วนของ JKN เนี่ยผมยังมีแยกอีกหนึ่งข้อไปด้วยนะครับนั่นก็คือ ต้องการขยายเวลาชำระหนี้ต้องการเจรจาหนี้จากเจ้าหนี้หรือไม่ก็ต้องการเบี้ยวหนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ศาลล้มละลายกลางไปแล้วเนี่ยก็เรียกว่าล้มบนฟูกอ่ะบางหนี้บางอย่างอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะก็คือเหมือนเบี้ยวหนี้ไปเลยในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามในนี้อย่างที่บอกว่ามันอาจจะเป็นข้อใดข้อหนึ่งหรือว่าทั้งสองข้อเลยก็ได้อันนี้เป็น ประเด็นที่ผมสงสัยแล้วก็เป็นประเด็น ลมใหญ่ๆก่อนกว้างๆก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะรายละเอียดประเด็นลึกๆกันอีกทีนะครับตรงนี้เป็นข้อสงสัยแรกที่ผมได้รวบรวมมาให้ในตรงนี้ครับเราไปดูในข้อสงสัยถัดไปนะครับประเด็นที่สงสัยถัดไปก็คือ ทำไมต้องรีบยื่นศาลล้มละลายกลางรวดเร็วขนาดนั้นเราจะสังเกตเห็นกระบวนการที่ยื่นตรงนี้นะครับ3วันเองนะก็คือวันที่7ประชุมวันที่8ยื่นวันที่9รับคำร้องเรียบร้อย แล้วก็อีกหนึ่งข้อสงสัยก็คือทำไมเขาไม่รอจนงบการเงินไตรมาส3นี่ออกมาก่อนเพราะว่า ไม่เกินวันที่15พฤศจิกายนนี่แหละก็จะทราบแล้วว่า งบการเงินตัวเนี้ยมันจะดีมันจะเร็วมันจะร้ายยังไงนะเพราะฉะนั้นทำไมเขาถึงไม่รอมันก็สันนิษฐานได้ว่างบแย่หรือเปล่าหรือยังไงนะครับเรามาดูกันนะครับในตรงนี้ เนื่องจากไม่รองบการเงินไตรมาส3ออกก่อนแล้วไปยื่นเลยโดยบางทีไปยื่นเนี่ยอาจจะ ยื่นด้วยงบการเงินเท่าที่มีก่อนอะไรเงี้ยซึ่งงบการเงินไตรมาส2ของ JKN เนี่ยมันก็ไม่ได้ดูขี้เหร่เลยนะถ้าไปดูจริงๆนะถ้าตัวเลขตัวนั้นเหล่านั้นจริงทั้งหมดนะมันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับแต่ไตรมาส3เราไม่รู้ขนาดนั้นนะครับเพราะมันยังไม่ได้ออกมานะครับ เมื่อเขาไม่รองงบการเงินไตรมาส3นะครับมันก็สันนิษฐานได้ว่า มีความเป็นไปได้แล้วกันมีความเป็นไปได้ว่า อาจจะยื่นงบหรือ อาจจะไม่ยื่นงบในไตรมาส3นี้นะครับหรือเข้ากระบวนการศาลให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมายื่นทีหลังอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ ในกรณียื่นงบนะครับยื่นงบ ที่ออกมาอาจจะเป็นงบปกติเหมือนที่เขาเคยยื่นมาก่อนหน้านี้ก็ได้คือ ถ้าใครไปดูในงบการเงินของตัว JKN มันก็ถือว่าเป็นงบปกติเหมือนกันนะเราจะเห็นอะไรต่างๆไม่น่าจะมีสิ่งปกติอะไรมากมายนะครับยกเว้นจะไปดูลึกจริงๆในงบปกติตรงนี้นะครับถ้ายื่นไปแล้วมันมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือมันเป็นงบที่แย่เดี๋ยวผมจะมีประเด็นย่อยด้วยว่ามันจะแย่ได้ยังไงนะ ครับอันนี้ก็จะไม่ค่อยดีนักนะครับในส่วนของงบปกติเนี่ยยังแยกออกไปได้คือยังมีไส้ในที่ปกติ ไส้ในที่ปกติซึ่งอันนี้เป็นประเด็นเนี้ยเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยนะในมุมมองของผมนะ แล้วก็ไส้ในเน่าอันนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงนะครับ ก็ ในประเด็นถัดไปนะครับ ผมก็สงสัยว่า ทำไมลูกหนี้การค้าเนี่ยสูงแล้วก็เงินสดค่อนข้างน้อยถ้าเรามาดูกันที่ในส่วนของ ลูกหนี้การค้าจริงๆเนี่ยมีลูกหนี้การค้าอยู่ประมาณ 2,300 กว่าล้านเลยนะครับจากสินทรัพย์หมุนเวียนทั้งหมด 2,900 กว่าล้าน เป็นลูกหนี้การค้าสัก 2,300 ถือว่าสัดส่วนที่เยอะมาก แล้วสัดส่วนเงินสดเนี่ยหรือว่าเทียบเท่าเงินสดเนี่ยน้อยมากครับแค่ประมาณ100กว่าล้านนิดๆเองครับถือว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยสุดๆน้อยมากๆเจ้าหนี้ลูกขออภัยครับลูกหนี้การค้าของบริษัทเนี่ยค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อสงสัยนี้เป็นยังไงกันบ้างนะโอเคมีลูกหนี้การค้าเยอะแล้วเรารู้ละตรงนี้นะครับ แล้วก็ลูกหนี้การค้านะครับตั้งข้อสงสัยว่ามีจริงทั้งหมดหรือไม่เพราะช่วงหลังๆนี้ตั้งแต่มีสตาร์กมานี้เราก็เริ่มเสียวสันหลังอะก็คือไม่ไว้ใจตัวเลขอะไรง่ายๆทั้งสิ้นนะ ไอ้สตาร์กเนี่ยลูกหนี้ก็ลูกหนี้ปลอมนะอันนี้ก็เหมือนกันเราก็ต้องตั้งข้อสงสัยว่าลูกหนี้การค้าเนี่ยจริงทั้งหมดไหมหรือว่าไอ้บริษัทเหล่านี้เป็นบริษัทที่สร้างขึ้นมาเองนี่เป็นข้อสงสัยนะครับไม่ได้เป็นข้อกล่าวหานะครับอันนี้ก็ถือว่า อยู่มีจริงทั้งหมดอาจจะเป็นจริงทั้งหมดเลยก็ได้หรือมีจริงบางส่วนหรือ ไม่มีจริงเลยนะครับมันก็เป็นไปได้ทั้งหมดทั้ง3ส่วนนี้เพราะนั้นเราก็จะแยกย่อยเคสที่สามารถเกิดขึ้นได้ไปอีกนะครับ ถ้ามีจริงทั้งหมด เหตุใดลูกหนี้การค้าถึงเยอะขนาดนี้นะครับถึงคาไว้อย่างนี้เยอะขนาดนี้แล้วก็เงินสดของเองน้อยนะครับ1เหตุผลง่ายๆเลยก็คือคุณเก็บหนี้ไม่ได้เงินสดคุณก็มีน้อยไงนะครับเหตุผลที่2ไม่ได้สนใจเก็บหนี้นะครับเหตุผลที่2นี้น่าเขกกระบาลมากนะถ้าไม่ได้สนใจเก็บหนี้ตรงนี้ก็คือต้องถามต่อแล้วว่าลูกหนี้คือใครนะครับลูกหนี้เป็นคนกันเองหรือเปล่าถึงกับไม่ใส่ใจเก็บหนี้แล้วก็ปล่อยให้มีลูกหนี้การค้าเยอะขนาดนี้นะครับ ทีนี้เราไปที่ประเด็นที่เก็บหนี้ไม่ได้บ้างนะครับ เก็บหนี้ไม่ได้ธรรมดาเนี่ยเหตุผล มันดูน่ากลัวมากนะคือ ต้องมีคำถามต่อด้วยว่า จะมีการตั้งสำรองไหมคือถ้าไม่มีการตั้งสำรองเนี่ยงบไตรมาส3ออกมาน่าจะเละนะครับน่าจะเละ แต่ถ้า เกิดมีการตั้งสำรองอยู่แล้วตรงเนี้ยงบอาจจะไม่เละเท่าไหร่เหตุผลถ้าไม่มีการตั้งสำรองเนี่ย ใน 2,300 กว่าล้านตรงเนี้ยเขาไม่ได้ตั้งสำรองไว้ใช่ไหมครับอยู่ดีเกิดมาตั้งสำรองในไตรมาสนี้เป็นครั้งแรก ก็นั่นก็แสดงว่ามันจะฉุดกำไรของบริษัทนี้ลงไปนะครับนั่นก็คืออย่างน้อยติดลบไป 2,000 กว่าล้านอ่ะกำไรอ่ะนะครับในส่วนนี้อย่างเดียวนะว่าตั้งสำรองก็คือตามหนี้ไม่ได้แล้วก็ถือว่าสำรองส่วนนี้ไปเพราะว่าที่ผ่านมาทุกๆไตรมาสที่บันทึกงบไปเขาอาจจะไม่ได้ตั้งสำรองไว้นะครับถ้ามันเป็นในกรณีนี้นะครับในไตรมาสก่อนหน้านั้นหรืองบการเงินที่เราเห็นเนี่ยก็คือไม่ได้มีการตั้งสำรองลูกหนี้การค้าไว้ งบการเงินไตรมาส3อาจจะแย่นะเพราะว่าไตรมาส3เกิดการตั้งสำรองขึ้นมามีโอกาสเละและขาดทุนระดับ ที่เห็นตรงนี้คือ 2,000 กว่าล้านนะครับติดลบมาเลยนะครับ ก็มาดูประเด็นถัดไปนะเราจำตัวเลข 2,300 กว่าล้านนี้ไว้ก่อนนะครับในกรณีที่จะเกิดการตั้งสำรองในไตรมาสนี้เป็นครั้งแรกนะครับเรามาดูประเด็นถัดไป ในส่วนของสินทรัพย์ไม่มีตัวตนนะมันใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดหรือไม่หรือว่าสร้างมูลค่าได้ทั้งหมดหรือไม่สินทรัพย์ไม่มีตัวตนของบริษัทนี้นั่นก็คือคอนเทนต์ลิขสิทธิ์อะไรต่างๆพวกนั้นนะก็ มีมูลค่าประมาณ 7,700 กว่าล้านบาทนะครับจากสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนทั้งหมดเนี่ย เป็นตัวสินทรัพย์ไม่มีตัวตนเนี่ยเยอะมากนะส่วนที่เยอะนะ 9,000 เนี่ย 7,700 เกือบ 8,000 เนี่ยเป็นสินทรัพย์ไม่มีตัวตนแล้วแล้วก็สินทรัพย์อื่นๆค่อนข้างน้อยนะที่ดินอาคารอย่างเงี้ยไม่กี่ร้อยล้านเองนะครับในตรงนี้ ก็เลยเกิดข้อสงสัยมาว่าไอ้สินทรัพย์ไม่มีตัวตนเนี่ย ถ้ามันสร้างมูลค่าได้ทั้งหมดจริงๆเนี่ยก็ไม่มีปัญหาถ้ามันสร้างมูลค่าไม่ได้ทั้งหมดนี้ก็ มูลตัวเลขที่เห็นตรงเนี้ยมันเป็นตัวเลขที่ เป็นมูลค่าที่แท้จริงของมันหรือเปล่านะครับ สินทรัพย์ไม่มีตัวตนตรงนี้ ก็เลยมีคำถามอยู่2คำถามนี้ก็คือ มันยังใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดใช่ไหมถ้ามันใช่นะ ก็ดีไปนะครับแต่ว่าถ้ามันไม่ใช่มันมีบางส่วนที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ตัวที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้นี่แหละมันค่อนข้างสำคัญมากนะครับในงบการเงินที่จะประกาศในไตรมาส 3 ตรงนี้ โดย ตัวที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้วเนี่ย ที่งบที่เห็นตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้ตีด้อยค่าหรือเปล่านะครับยังไม่ได้ตีด้อยค่าแล้ว ตรงนี้หรือว่าตีด้อยค่าไปแล้วถ้ายังไม่ได้ตีด้อยค่าแล้วเกิด งบการเงินไตรมาส 3เนี่ยนะครับเป็นการตีด้อยค่าเป็นครั้งแรกนั่นก็หมายความว่าไอ้ 7,000 กว่าล้านเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราตีด้อยค่าทั้งหมดเลยนะ ก็จะติดลบไปอีก 7,000 กว่าล้านแต่มันคงไม่ได้ตีด้อยค่าทั้งหมดหรอกนะครับอันนี้เรา คิดกันเล่นๆในกรณี worst case ก็คือสินทรัพย์ไม่มีตัวตนตรงเนี้ยถูกตีด้อยค่าทั้งหมดก็คือจะลบไปประมาณ 7,000 กว่าล้านเลยนะฮะและเราจำตัวเลขเมื่อกี้ไหม 2,300 กว่าล้านถ้าบวกกันเนี่ยก็ประมาณหมื่นล้านเลยทีเดียวนะครับที่จะขาดทุนแต่ผมคิดว่ามันไม่ถึงหมื่นล้านหรอกเพราะว่าไอ้สินทรัพย์ไม่มีตัวตนตรงเนี้ยมันอาจจะมีบางส่วนนะครับที่ยังใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็บริษัทเนี้ยขยันซื้อสินทรัพย์มากเลยนะไอ้ไม่มีตัวตนเนี่ยซื้อทุกปีนะซื้อเพิ่มมาเรื่อยๆใครที่ไปดูใน สินทรัพย์ของบริษัทตัวนี้นะครับบริษัทสินทรัพย์ไม่มีตัวตนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วขยันซื้อนะแต่ไอ้ที่ซื้อน่ะ คือมันใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดหรือเปล่าไม่ได้รู้ขนาดนั้นนะครับแต่ดูจากตรงนี้แล้วผมคิดว่าน่าจะมีบางส่วนที่ ใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้วในตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอดูกันในไตรมาส 3 จะโดนตีด้อยค่าไปเยอะแค่ไหน แล้วก็ไอ้ที่สินทรัพย์ 7,000 กว่าล้านเนี่ย การตีมูลค่าของมันเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันนะสินทรัพย์ไม่มีตัวตนบางทีก็ตีมูลค่าไว้เวอร์เกินนะเวอร์วางเลยว่ามีมูลค่าสูงบางทีก็ ตีไม่ได้เหมาะสมนะไม่ได้เหมาะสมกับสภาพระยะเวลาเพราะสินทรัพย์พวกนี้ ยิ่งมีเวลานานความนิยมมันยิ่งน้อยนะก็คือมันก็จะเริ่มด้อยค่าไปลงไปเรื่อยๆนะครับค่าเสื่อมเหมือนเป็นค่าเสื่อมอย่างหนึ่งนะครับเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเกิดข้อสงสัยประเด็นน่าสงสัยเลยตรงเนี้ยสงสัยมากเลยนะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีในกำหนดงบการเงินไตรมาส 3จะเจอรายละเอียดเยอะกว่านี้ด้วยถ้าเขาส่งงบนะ อันนี้สรุปแล้วคืองบการเงินไตรมาส 3อาจจะ เละนะครับในกรณีที่เลขตรงนี้ที่เห็นเนี่ยเขาไม่ได้ตีด้อยค่าซึ่งผมไปค้นมาแล้วก็ไม่ได้ตีด้อยค่าแหละเอาง่ายนะครับตรงนี้เขาไม่ได้ตีด้อยค่าไว้ทั้งลูกหนี้การค้าและสินทรัพย์ไม่มีตัวตนนะครับ ก็ลองดูว่างบไตรมาส 3เขาจะเริ่มตีเป็นด้อยค่าเป็นไตรมาสแรกๆหรือเปล่าในตรงนี้นะครับถ้าตีเป็นด้อยค่าเมื่อไหร่ งบกำไรขาดทุนน่าจะแย่เอาการอยู่นะครับมาดู ประเด็นถัดไปครับ เรามาดูในส่วนของเงินสดกันบ้างนะครับ ก็คือเขาได้เงินสดจากกิจกรรมการลงทุนเนี่ยเขาได้ลงทุนเพิ่มในปี 2566 เนี่ย ไป 1,600 กว่าล้านนะแล้วก็เงินสดจากกิจการการดำเนินงานเนี่ยผมดูแล้วได้มาประมาณพันกว่าล้านนะครับพันนิดๆซึ่งเงินตรงนั้นก็ได้แล้วก็อันนี้ยังไม่รวมจากไอ้ที่ไปกู้ไปอะไรมานะอันนั้นก็ น่าจะมีเงิน เข้ามาในระดับหนึ่งแต่สิ่งที่อย่างที่บอกว่าประเด็นที่เราสงสัยคือทำไมเลือกลงทุนเพิ่มไม่เลือกใช้หนี้เพราะว่าปี 66 เนี่ยจะต้องเป็นปีที่ต้อง ชำระหนี้ หุ้นกู้แล้วนะเพราะครบแล้วนะครับเหมือนจะครบระยะเวลาต้อง ไถ่ถอนหุ้นกู้อะไรต่างๆพวกนี้นะครับชำระหุ้นกู้ต่างๆพวกนี้ ประมาณ 1,474 ล้านถ้าจำเลขไม่ผิดนะหรือเตรียมกลมไปประมาณ 1,500 ล้าน ทำไมไม่โฟกัสไปที่ตรงนี้เพราะว่าเป็นหนี้ที่ต้องใช้แล้วครับถึงเวลาแล้วแต่ JKN เลือกที่จะไปลงในลงทุนในสินทรัพย์ไม่มีตัวตนหรือว่าไปซื้อคอนเทนต์อะไรพวกต่างๆเพิ่ม ประมาณ 1,600 กว่าล้านนะครับผมก็จะได้ flowchart แบบนี้เมื่อได้เงินมานะครับ ก็มีทางเลือกอยู่2ทางก็คือ1ลงทุน2เอาไปใช้หนี้หุ้นกู้หรือว่าสถาบันการเงินก็ตามแต่หุ้นกู้เนี่ยปีนี้นะครับต้องใช้แหละประมาณ 1,500 ล้านนะครับ ก็เขาเลือกอะไรไหมเขาเลือกลงทุน นะครับเลือกลงทุนก็สงสารเจ้าหนี้มากเลยบอกเลย อ่านไปก็แบบโอ้โห แบบสงสารไม่รู้จะทำยังไงนะก็คือเขามีเงินแต่เขาไม่ใช้อ่ะเขาเลือกที่จะไปลงทุนแล้วไปซื้อสินทรัพย์เพิ่มโอเคมองในแง่ดีคือลงทุนเพื่อที่จะ สร้างมูลค่าเอากำไรมาใช้หนี้หุ้นกู้อันนี้มองกันในแง่ดีนะครับเผอิญว่า หรือนะครับหรือตั้งใจเบี้ยวนี่แหละมีเงินแต่เอาไปซื้อ ตัวสินทรัพย์ไม่มีตัวตนเนี่ย เองเลยแล้วก็พยายามไม่ใช้หนี้ตั้งใจที่จะไม่ใช้หนี้ครับข้อนี้ สองข้อนี้อันนี้มองในแง่บวกนะอันนี้มองในแง่บวกอันนี้มองในแง่ลบนะครับแล้วแต่คนจะมอง เมื่อเขาเลือกที่จะลงทุนนะครับอาจจะใช้ เหตุผลที่ฟังดูดีก็คือเพื่อสร้างมูลค่าต่างๆแล้วก็เอากำไรไปใช้หนี้อะไรเงี้ยมันก็มีอยู่2อย่างก็คือมันเป็นไปตามแผนนะครับเป็นไปตามแผนก็คือสามารถสร้างมูลค่าได้แต่มันไม่เป็นหรอกเชื่อดินะครับถ้ามันเป็นไปตามแผนมันคงไม่เป็นอย่างนี้นะครับมันผิดแผนโอเคมันก็จะมาในเวที่ผิดแผนตรงนี้นะครับมาในเวนี้ถ้าจะให้ เดาใจว่าเขาอธิบายมาไงก็คือ เอาไป สร้างคอนเทนต์ไปซื้อคอนเทนต์ต่างๆแล้วมันไม่ได้ผลตอบแทนมา ตามที่คาดอะไรเงี้ยคงมาเวนี้นะครับแต่ถ้าจะไปบอกว่า มีเงินนะแต่ฉันจะไม่ใช้อ่ะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็ไม่ได้นะมันก็จะแบบ ดูฟังดูน่าเกลียดนะครับแต่สงสารมากบอกเลย มาดูประเด็นถัดไปนะประเด็นถัดไป ก็คืออาจจะเป็นประเด็นสุดท้ายแล้วเขาจะแก้ไขยังไงผมก็พยายามรวบรวมมาให้ในตรงนี้นะครับ ก็หลังจากที่พยายามเจรจากับเจ้าหนี้แล้วพยายามเจรจานะเขาใช้เวเจรจานะอาจจะแบบขอขยายเวลาขอนู่นขอนี่ขอนั่นอะไรต่างๆเจ้าหนี้ก็ ไม่เอาด้วยนะครับเจรจาไม่ผลเป็นผมก็ไม่เอาด้วยครับก็คือ มันก็น่าเจ็บใจอยู่อย่างหนึ่งนะก็คือทำไมไม่มาใช้หนี้ <laughs> ถึงเวลาแล้วทำไมไม่มาใช้หนี้เราแล้วก็จะขอผัดผ่อนไปนู่นไปนี่แล้วก็บริหารยังไงให้ไม่มีเงินใช้หนี้ตรงนี้นะครับเจรจาไม่ได้เป็นผลหรอกเพราะว่าเจ้าหนี้นะครับเขาก็อยากได้เงินของเขาคืนนะครับก็ตรงนี้ ก็ มีแนวทางอยู่ประมาณสัก 3-4 แนวทางเท่าที่คิดได้ตอนนี้แต่ถ้าใครมีแนวทางเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันคือ1ขายสินทรัพย์ แต่ไอตัวสินทรัพย์นี่แหละก็คือเป็นปัญหาอีกเหมือนกันนะครับก็คือมูลค่าแท้จริงเนี่ยมันเยอะตามที่ระบุไว้หรือเปล่าไอ้ 7,000 กว่าล้านอะไรพวกนั้นบางทีมันอาจจะไม่ถึงก็ได้นะอันนั้น มันเป็นอะไรที่ตีประเมินมูลค่าที่ ยากพอสมควรนะครับมันไม่เหมือนว่า สินทรัพย์มีตัวตนสินทรัพย์ตัวตนจะประเมินง่ายหน่อยที่ดินก็ยังพอประเมินได้ว่าประมาณเท่าไหร่นะตึกก็พอประเมินได้แต่อันนี้มันเป็นสินทรัพย์ไม่มีตัวตนนะครับมูลค่าแท้จริงมันเยอะตามที่ประเมินโอเคนั้นโอเคไม่มีปัญหาแต่ถ้า มันเป็นมูลค่าแท้จริงมันน้อยล่ะทำไงนะครับมันแทบจะตีด้อยค่าเกือบหมดอย่างเงี้ย ขายสินทรัพย์ไปก็อาจจะไม่มีใครซื้อเพราะว่าซื้อไปแล้วมันอาจจะไม่ได้ไปสร้างมูลค่าอะไร มากมายนักนะครับ ในเวของการขายสินทรัพย์ตัวนี้ก็ยังสามารถทำได้อยู่นะแต่อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นว่าสินทรัพย์ของเขานะครับมีมูลค่าแท้จริงเยอะแค่ไหนโดยเฉพาะสินทรัพย์ไม่มีตัวตนในตรงนั้นนะครับเพราะนั้นก็ต้องวัดกันอีกทีนึงว่าเวนี้ได้หรือไม่แต่ถ้าเขา ขายสินทรัพย์ได้จริงๆมีมูลค่าเยอะจริงๆปัญหามันไม่เยอะอย่างนี้หรอกจริงไหมฮะผมว่ามันน่าจะมีปัญหาอยู่พอสมควรมันจะมาในเวที่มูลค่าแท้จริงน้อยนี่แหละนะ มาดู แนวทางที่2นะเนี่ยการแก้ไขแก้ปัญหาเนี่ยคือกู้เพิ่มหรือไม่ก็หาทุนเพิ่มออกหุ้นเพิ่มทุนอะไรเงี้ยแต่ไอเวเนี้ยก็ไม่ work เพราะกู้เพิ่มคงไม่มีใครให้กู้แล้วนะครับสถาบันการเงินก็คงเข็ดแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้คืนเลยไม่ได้หนี้คืนเลยนะครับไม่ได้คืนหนี้เลย หาทุนก็คงไม่มีใครเพิ่มทุนให้แล้วแล้วก็ จะ ออกหุ้นเพิ่มทุนอะไรต่างๆนี้ก็คงยากแล้วราคาหุ้นมันต่ำขนาดนี้แล้วด้วยเนาะก็ไม่มีใครอยากจะเพิ่มทุนให้หรอกคิดว่านะ ก็คงกลัวๆกันนะครับ มาดู เวถัดไปนะครับ ตามเก็บอย่าลืมตามเก็บ จากลูกหนี้ตามเก็บหนี้จากลูกหนี้เห็นว่าลูกหนี้มีเยอะนะมีเยอะ เยอะมากเลยแต่ผมไปค้นข้อมูลแล้วลึกๆแล้วเวนี้ก็ยาก ทำไมถึงยากนะ จากภาพตรงนี้เนี่ยจริงผมไม่ได้ใส่ของปี65มาด้วยนะ ก็คือ ลูกหนี้การค้านะครับลูกหนี้การค้าของ JKN เนี่ย ในส่วนของที่น้อยกว่า3เดือนเนี่ย ปกติจะอยู่ประมาณ200กว่าล้านนะ 3-6 เดือนประมาณ200กว่าล้าน 6-12 เดือนประมาณ200กว่าล้าน แล้วก็ มากกว่า12เดือนขึ้นไปอ่ะ1ปีที่ค้างชำระไว้1ปีนะ ปี65เนี่ยอยู่ประมาณสัก90กว่าล้านนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ แต่มันเพิ่มขึ้นมา200กว่าล้านเราจะสังเกตเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวอะไรนี่เป็นเท่าตัวเลยตัวนี้ยัง เท่าเดิมอยู่นะครับตัวนี้แต่ตัวนี้เพิ่มขึ้นประมาณเท่าตัวเราจะสังเกตเห็นว่า JKN เนี่ยมีปัญหาในการตามเก็บลูกหนี้แล้วลูกหนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าดูกันตามปีต่อปี มีคนค้างชำระเยอะเจอลูกหนี้เบี้ยวเยอะหรือไม่ไปตามเก็บเขาเองก็ไม่รู้ตามที่เรานำเสนอในสไลด์ก่อนหน้านั้นนะครับอันนี้ก็คือข้อสงสัยว่าทำไมถึงไปตาม เก็บหนี้ไม่ได้หรือว่าไม่สนใจไปตามเองนะครับแล้วที่สำคัญตัวแดงๆนี้นะครับตัวแดงๆตรงนี้ อันตรายมาก เพราะว่าเขาตั้งสำรองตรงนี้ไว้น้อยมากน้อยมากนะครับ ถ้าตั้งไว้เยอะโอเคมันในมาตร3มันอาจจะ ถูกตั้งเพิ่มอีกไม่เยอะแต่ถ้าตั้งน้อยอย่างนี้มีโอกาสโดนตั้งสำรองอีกระดับพันล้านก็เป็นไปได้เหมือนกันนะในตรงนี้ ก็เรียกว่าน่าจะเป็นระเบิดเวลาอะไรอย่างหนึ่งเลยตรงบรรทัดเนี้ยนะก็ลองพิจารณาดูอีกทีนะครับแต่ผมว่าไม่ดี <laughs> เพราะว่าค่อนข้างน่ากลัวดูจากตรงนี้แล้วนะครับลูกหนี้ก็เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้ตั้งสำรองอะไรไว้เลยด้วยนะ น้อยมากนะครับ66ล้านเองนะครับเรามาดูเวที่4กันนะครับ นี่เลยที่เขาเลือก นี่เลยก็คือยื่นศาลเพื่อคุ้มครองซะเลยไอ้นี่ไปไม่ได้ละไม่น่าได้ไม่น่าได้ไม่น่าได้ ไอ้นี่ซะเลยครับเพื่อขยายเวลาชำระหนี้ไปก่อนนะครับโอ้ปัญหาอะไรมันจะเยอะขนาดนี้นะขยายเวลาชำระหนี้แล้วก็ต้องการเจรจาใหม่มันมี2อย่างด้วยถ้าตกลงกันได้ก็โอเคกันไปนะครับแต่เจ้าหนี้ไม่น่ายอมหรอกเอาจริงๆอ่านใจใครจะไปยอมนะครับ ก็ แล้วก็ตกลงกันไม่ได้ถ้าตกลงกันไม่ได้ผมอ่านใจ JKN เลยก็คือ ยอมเข้าแผนฟื้นฟูไปแล้วอาจจะติด SP นะคิดว่านะครับ แล้วถ้างบการเงินไตรมาส3ไม่ยื่นเนี่ยติดเลยทันทีนะวันที่15นี้หรือว่ายื่นแต่เละนะครับแต่ค่อนข้างเละแล้วก็ ในส่วนของหนี้สินเยอะกว่าในส่วนของ ผู้ถือหุ้นอย่างเงี้ยก็โดนเหมือนกันโดน SP ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าค่อนข้างเหนื่อยนะครับไม่ว่าจะออกหน้าไหนก็ตามและผู้ที่น่าสงสารที่สุดนั่นก็คือเจ้าหนี้นะครับสถาบันการเงินหรือไม่ก็ผู้ถือหุ้นกู้ในตรงนี้และผู้น่าสงสารอีกหนึ่งท่านนะครับอีกหนึ่งกลุ่มนั่นก็คือ ผู้ถือหุ้นสามัญนี่แหละก็เห็นไหมว่าราคาลงไป2ฟอร์แล้วและก็ไม่รู้ว่ามันจะจบที่กี่ฟอร์นะครับในตรงนี้ ก็ติดตามกันต่อไปถ้างบการเงินไตรมาส 3เขายื่นและส่งออกมา รายละเอียดจะเยอะกว่านี้แล้วก็จะมองภาพต่างๆออก มากกว่านี้แต่อันนี้ก็คือเป็นข้อสงสัยหลักๆที่ได้อ่านงบการเงินของบริษัทนี้มาว่ามีปัญหาก็เยอะพอสมควรเท่าที่เห็นตรงนี้แล้วก็เป็นปัญหาที่แก้ค่อนข้างยากด้วยนะครับ ก็มีอีกหลายประเด็นที่ไม่ได้พูดถึงอย่างเช่นตัว Mid Universe แล้วก็ในส่วนของ Top New อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นก็รายละเอียดมันจะ ปลีกย่อยเยอะเกินไปนิดนึงนะครับเอาแค่นี้ปัญหาก็ค่อนข้างเยอะละนะครับในส่วนที่ ไปเก็บประเด็นต่างๆมาได้ ก็เอาคร่าวๆแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่า เขาจะส่งเงินแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะทำ EP ถัดไปเกี่ยวกับตัวบริษัทนี้มาให้ถ้ามีข้อมูลเชิงลึกอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามา วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงท้ายคลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้เราแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ